ผมเจอกับงูเขียวสะบัดหางนะ โอเค ผมเดินคู่กลางดีกว่า อืม กินก่อน เราก็ได้แท่นเนาะ น่าจะดูดีกว่า โอเค ยากอยู่ที่จะตี ทำไงดี โอเค อืม ยังยากอยู่ เดิน safe safe ผมมัน ผมไม่มั่นใจว่าเขาเป็น ว่าเขาจะเป็น เอ ไอ หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่า เอ ไอ มันเยอะเดี๋ยวนี้ผมก็เลยต้องเดิน safe safe นะครับ ไม่กล้าเสี่ยงมาก เสี่ยงมากเดี๋ยวแพ้ เพราะว่า ถ้าเจอ เอ ไอ ก็ตายแน่ ถ้าเราไม่เสี่ยงเท่าไหร่ เราเล่นปกติก็คงไม่แพ้ โอ้ ชักน่ากลัว มีกลิ่นนะ possible ผมอาจจะต้องเดินแบบ safe safe แบบเหม่อก็เหม่อเพราะว่า อันตรายอยู่ อืม แค่ตอนนี้ยังเดินยากเลย ขนาด safe safe นะ ต้องเอาเวลาอย่างเดียว เพราะคู่ต่อสู้เดินไปมากไปมากๆ โอเคผมไม่แคร์ เหมือนก็เหมือ ยังไงเราก็ยังมีเขาเรียกว่า Defense เก้าเก้าเก้า อยู่นะ กินเรือเรือกินแล้วก็เรือไล่ เฮ้ย blunder นะ พลาดเนี่ย เฉียด เฮ้อพลาด blunder blunder โอเค โอเคเหมือนก็เหมือน โอเค possible ที่จะเป็น เอ ไอ นะเพราะว่า ออกแนวเดินไวๆนะเดิน best move นะ ซึ่ง โอเค เจ้ากันนะ โอเค ลงนี่ผมว่าลงนี่ โอเค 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 เขาคงพยายามเพราะเขาคิดว่าเขาเป็น เอ ไอ ไง ถ้าจะชนะผมแต่ว่า เออ I will show you why ทำไม จี เอ็ม ถึงเหนือคนปกติ I will show you even เอ ไอ cannot win โอเค โอเค อือฮึ อือฮึ นี่คิดเร็วกว่าผมอีกคือผมมั่นใจแล้วว่า เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งถือว่าแบบโอเค เดี๋ยวพอ อีกสักพักหนึ่งอ่ะ ระบบเข้าที่ผมจะไล่แบนพวกนี้ให้หมดเลยนะคนที่คิดว่าผมเป็นผมคิดว่าเป็น เอ ไอ ตอนนี้ระบบยังไม่เข้าที่ครับ เพราะเราสามารถตรวจเช็คเกมได้ บันเดอร์ครับ เดินไม่ทัน เจอ บันเดอร์เลย ลืมไปว่าแก้ที เวลาจะหมด เม็ด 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 เบี้ย เม็ด ไม่กินเม็ด โคนกินโคน โคนกินเบี้ย โคนแหก เอาแหกแล้วครับ
Look.
ตอนนี้ฟรีแน่นอนผมรอดละ โอ้ โอเค เขาคงจะกะเดินให้ผมพลาดอ่ะ แต่ผมบอกเลยว่าไม่พลาดแล้วล่ะ แต่เมื่อกี้แบบ
Look.
เป็นแบบว่า ถ้าเวลาน้อยๆเราก็พลาดได้นะ แต่นี้เราไม่พลาดละ ตั้งเป็นโล่ไว้เราจบจบละ โอ้โห ไม่หนุกเลยนะ เพราะว่า เหมือนต้อง แต่ดีนะที่เราเซนส์เร็วอะว่าน่าจะอยู่กับ เอ ไอ อะก็เลย ก็เลยแบบไม่เอาอะไรเพราะว่าถ้า ถ้าเราเสี่ยงมากเราน่าจะโดน แต่ เอ ไอ ก็จะเสมอได้ไม่ยากนะ นั่นคือจุดอ่อนของ เอ ไอ เพราะว่าขาดความคิดสร้างสรรค์ที่จะมาหลอกเราอืม โอเค เราเดินเบี้ยสูงอีกแล้วนะ ตาม สูตรของม้าขวางทุกรูปนะ ที่เราเคยให้ทำไว้นะ เป็นคอร์สเรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ What is this man? โอเค โอเค เดินเลยดี ก็ช่วยดู น่าจะตรงนี้ เพราะว่า ตรงนี้น่าจะเป็นโซนที่จะเกิดการปะทะมากที่สุด โอเค อืม น่าน่าสนใจ What is that? ยันไว้เหรอ แต่เม็ดก็ขึ้นไม่ได้เนาะนี่ ได้ขุดขุดโพรงให้เม็ด B B โอเค โอเค น่าจะโอเคแบบ โอแหละมั้ง เพราะว่า เราได้ทางเม็ด ให้มาก็เป็นแท่น โอเคถ้าเขาไม่นั่นเราก็ เราก็ได้ทางเม็ด ที่บล็อกการระเบิดเบี้ยตัวนี้ออกมาเบี้ยตัวนี้ก็ดูไม่มีค่าเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้เราควรจะยันไว้นะเพราะว่าเพื่อที่จะไม่เสียพื้นที่ในการเล่น ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ โอเค tension ที่จะระเบิดเบี้ยแล้วเรา ปลูกเบี้ยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ โอ้นี่เช้าๆนะอัดคลิปก็เลยง่วงๆอยู่ กลายเป็นอะไรเนี่ยจากม้าขวาเบี้ยสูงกลายเป็นม้าซ้ายนะครับ เห็นไหมเบี้ยต่างฝ่ายต่างตกเป็นจุดอ่อนนะครับ ใครโจมตีได้มากกว่าคนนั้นชนะ ไอเดียผมก็ไม่ยากนะ ขึ้นโคนเม็ดเม็ด เม็ดไล่ไปไหลถึงม้าแล้วก็โคนขึ้นไปต่อแล้วก็ win the game easy เพราะว่าตัวนี้เป็นจุดอ่อนที่แบบเดี๋ยวถูกเสียฟรีแน่ในอนาคตนะครับ ดูว่าเขาจะแก้ไงนะถ้าเขา ไม่แก้ให้มันดีเนี่ยเขาก็น่าจะ น่าจะลำบากนะเกมเนี้ย แต้มนี้ง่ายแต้มนี้ก็กินเฉยๆ เมื่อกี้งูเขียวสะบัดหางคงแบบ เซ็งมากอะสมัยเสมอนะ เจอ บอกเลยว่าระดับรุ่นใหญ่นะครับเสมอ เอ ไอ สบายๆทุกคนนะครับเพราะว่าเรา เรียกว่าเล่นกันมาจนแบบว่า คือถ้าเอาง่ายว่าเราอยากเสมอทุกเกมเสมอหมด แต่ที่แบบว่าแพ้เห็นแพ้ชนะกันเพราะจริงๆคือเขาอยากชนะกันนะ แต่จริงคือมันไม่มีอะไรจะมาทำร้ายกันได้แล้วนะเพราะว่า คือถ้ารุ่นใหญ่นี้มันจะเหนือไปอีกเลเวลหนึ่งกว่าที่ทุกคนเคยเข้าใจนะครับ กินกินมากิน มากินลูกเบี้ยกิน เรือกินโคน เรือตีข้างๆ That is a problem. โอเค It's such a big big problem. ขั้นแรกผมลอง <coughs> ไล่ก่อนแต่ว่าไม่ได้คาดหวังลองลองลองดูเฉย โอเค โอเคคู่ต่อสู้เรารู้เรื่อง ถอยดีกว่า <laughs> ถ้ารู้ก็ถอย ถอยถอยถอยให้หมด แล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับ Not so easy to win นะครับ เพราะเขาจะระเบิดไงเรือเรือผูกโคนแต่นะเม็ดตัวนี้มันล็อกเบี้ยตัวนี้ได้เสมอ maybe ว่าถ้าเขาเดินดีอาจจะเสมอแต่ว่า ก็ยังไม่ง่ายหรอก ผมซ้อนนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวผมปรับมาตรงนี้ยืนนี่ at some point maybe ผมจะได้บุก โอเคเขาเดินก๊อกแก๊กแล้วนะ ทำไงดีอ่ะ นี่ไง ถ้ากินนี่ผมถอยม้ากลับมาที่เดิมแล้วเรือได้ตี หลอกให้กินนะ ถ้ากินนี่เสร็จเลย แต่ถ้าไม่กินผมจะเดินม้ามานี่ แล้วเดินขึ้นมานี่โอเค นี่คู่ต่อสู้ผมอึ้งอ่ะ บุกด้วยการ เอาม้ามาบังเบี้ยตัวเอง <laughs> ไม่ให้เรือบุกม้าบังเรือ หาที่หมุนม้ายากไง เลยต้องหมุนในตาที่เป็นไปไม่ได้นะ แล้วต่อไปนี่มานี่ไม่ได้นี่นะกินเบอร์นะครับ อาจจะผิดนะแต่จะต้องอาจจะต้องหมุนใหม่ โอเคว่างละ โอเคผมลองวางเล่นๆนะ กินไม่ได้อยู่แล้ว โอเคแล้วเขาไปกันลุกฮะ อืม super solid โอเคเอาใหม่เอาใหม่ตีไม่เข้านะ เออผมต้องไงดี อืม อืม ต่อเรือกันเรือตัวนี้ดีนะครับ กินเบี้ยขุนกินม้าตี ม้าตีขุนถอยตรงๆเบี้ยอัดม้า ม้าไล่เรือตรงท้ายเป็นน้อยยิ่งนะ ม้าตีขุนถอย ม้าถอยลงล่างก็ได้ so that is not a good idea. So what should I do? ผมต้องม้ามาอยู่ตรงนี้แต่ว่าตัวผมไม่พร้อม Uh, what should I do? หมุนม้าใหม่ หมุนโต๊ะแปลกๆหน่อยดีกว่า โอเค มาจนได้ โอเค ต้องไงต่อ not so easy ตอนนี้ผูกเบี้ยได้แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ เจอประเภทแบบไม่เอาอะไรเลย อ่ะผมรู้แล้วผมต้องทำไง ทุกท่านเห็นแล้วมันดูตลก มันดูตลกแบบตลกมากอะ แต่ว่าในความตลกนี้ไม่ตลกแล้ว ต้องต่อเรือลำหนึ่งครับ
Look.
ประเด็นคือต้องต่อเรือลำหนึ่งเพราะว่าเรือสองลำมัน super solid so that is that is a point นะครับ and now okay เราไล่ม้าไปได้แล้ว โอเค เอาเรือมาคั่นคอตอนนี้เรือติดเนี่ย เรือเดินไม่ได้ เขาต้องเดินม้า ขุนก็เดินออกไม่ได้ ลงก็ไม่ได้ นี่ได้สปอยนะครับ เขาต้องเดินโคนหรือม้า แล้วผมก็จะเม็ดไหลเข้าไปได้ โอ้โห สุกสว่าง very hard to win this โอเค เม็ดไหลเข้าไปแล้ว Now what should I do? Like this เม็ดไล่มากระแทกพอเม็ดพอมาต้องหนี มากระแทกกระแทกแล้วเรือกินโคนทะลุ What?
Look.
เรียบร้อย เดฟเก้าเก้าเก้า อันนี้จบแล้วนะครับ โอ้โหกว่าจะจบได้นี่เหนื่อยนะ ต้องใช้ skill อ่ะ อ๋อมาไปกัน That is not good.
มามานี่โพสขึ้น โอเค เอากองหลังมาเพิ่มนะครับ โอเค จะดันแคร์ไม่ทะลุนะตรงนี้ กันหมดแล้วนะครับ Just take another pawn take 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 What is that? Okay, not for to take. Look what
Look!
แล้วก็แล้วกินมาละโอเค โอเค What are you doing? Nothing. You doing you doing nothing, so I don't care you. Nothing, nothing. You doing nothing. โอเค close the draw นี่คือทริคนะครับในการเล่นให้เร็ว You just uh, try to close the door. Don't allow your opponent to come inside your camp นะครับ โอเค แต่ตรงนี้ก็เป็น point ที่ว่าเราจะต้อง doing something doing something. โอเค ได้แท่นโอเค เห็นนะ มัน annoying นะ อืมเรียบร้อยนะ ผมน่าจะชนะสบายๆแล้ว วันนี้ผมมากินเลย ลูกค้าโอเค he see it, he saw it, but anyway I หายเลย โปรโมทเลย โปรโมท โปรโมทนะครับ What is what is that?
Look!
I don't get it. เขาน่าจะเดินเพื่อให้ผมเสียเวลาผมไม่คิดอะผมไม่สนผมจะ take it. จะ I I really don't I really don't don't care. จะ take your pawn. What is that?
Look!
What is that? I don't know. Your knight hanging นะ I want to take with the knight but don't want to trade. โอเค ลุกคาดอยู่ What is that? Take ลุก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 
Look! Look!
เหลือเยอะมาก ประมาณกิโลกว่า โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลด้วยนะครับ ทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะ ส่วนท่านใดเนี่ยที่สนใจหนังสือนะ ก็ใกล้ออกแล้ว เป็นหนังสือม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางนะครับ เป็นหนังสือปกแข็งข้างในเป็นกระดาษถนอมสายตานะ ส่วนคอร์สเรียนก็ม้าขวาสู้ทุกรูปม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีม้าซ้ายนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ